ทุกคนออฟฟิศอยู่ตรงนี้
อ่า
อยู่ตรงนี้ค่ะลาบานีนาออฟฟิศค่ะมีร้านตำบักหุ่งที่แบบว่าเด็ดแห้ง ระวังรถเขาเป็นอะไรนะพี่
มาถึงหนู <laughs> อุ้ย
น่ากินทุกอย่าง
กรกฎาแล้วก็สิงหาเมื่อออกสิงหานะ
ใช่อย่าง คิวหลายบอนอจ้า
อีกคิวนึงค่ะ
อีกคิวหนึ่งเอาตำยังดีเนาะมือนี่
อ๋อลูกคนโตเหรอคะหรือว่าถ้าเป็น
เอาตำปลาคือเจ้าจ้า
ค่ะเผ็ดเผ็ด
ค่ะเผ็ดเผ็ดแต่ แต่ไม่เผ็ดเกินไป
กินเดียว
สมพักก็มี
ตายเลย เป็นแล้วก็ตายเลย อายุ อายุยี่สิบเอ็ดจะได้จะไปทำหาวันที่สิบเจ็ดพฤษภาแต่ตายวันที่ห้าพฤษภา
เปิดแล้วก่อน ไส้กรอก
อันนี้ขี้เหล็ก
หอมมาก ว้าว
หน่วยนี้จะบาทจ้า
สี่สิบห้าค่ะ
อ่าเดี๋ยวโอนนะ
ห้าบาท ค่ะมื้อนี้สั่งว่าเผ็ดปกติ อืม นัว นัวเลิกแห้ง พริกแห้งนี่ คือของ คนกินเผ็ดเลยแหละ อืม ปลาร้าโหน่งมาก โหน่งช่าช่าช่าเวอร์
ว้าว
อืม ผู้ใดสนใจอยากจะมาซื้อได้จ้า อ่าลาดพร้าวร้อยหนึ่งมาเด้อพี่น้อง ปิ้งตับค่ะ
อุ้ย
ก็คือกินโจ๊กไปแล้ว แล้วก็
อันนี้ไม่เผ็ดมากนะถ้าเผ็ดแล้วของนุชมันต้องตักกินไหม
อืม
สวย แอบบังเผ็ดๆมากแล้วก็บ่กิน
เออ
รูปดีมากเลย
ลูกดีลูกดี
อืมแบบจะปรับหน้าเนียนอะ
ทำไมแม่ยังเปิดไม่เจอ
แม่ส่งไปให้ใหม่อ่ะ
คนคนดีมเขาเก็บทุกคน